กันยาวีลอไปโปรเจกต์วันเกิดพี่ก้า
เลี้ยวซ้าย
ก่อนอื่นเราต้องไปซื้อของบาง วันนี้เราจะพาไปดูโปรเจกต์วันเกิดพี่ก้าที่ร้านไฟไทเกอร์นะคะเพื่อนๆทุกคน แต่ก่อนไปเราขอแวะหาบางพันนิดนึง ไหนอยู่ไหนอะลูก เอาตะกร้า
ของ BT21
อ้าวทำไมมีน้อยจังอ่ะ บูมอันนี้แม่มีแค่นี้หรอ
ใช่
น้องขา ทำไมมีน้อยจัง อันนี้ตัวใหม่
มัง 21 อันนี้จะเป็นตุ๊กตา ชิมิ
แล้วเขาต้องไปเอาที่ไหน ตะกร้าน่าจะไม่พอ หมดแค่นี้ คุกกี้หมดค่ะเพื่อนๆทุกคน ได้มังอันนึง
ได้จิมมี่กับพี่กา
ได้พี่ก้าอันนึง <laughs> โอเค
เอาของไปเก็บ แล้วเดี๋ยวไปทำ
เอาของไปเก็บแล้วเดี๋ยวจะไปโปรเจกต์วันเกิดพี่กาไปกินข้าวก่อนกองทัพต้องเดินด้วยท้อง เมื่อแม่เป็นอาร์มี่วันนี้เบียร์ใส่ซีเค โอเค go go เพื่อนๆไปเป็นวัยรุ่นสยาม หาดกันยาวีลอบบ้างดีกว่า กองทัพต้องเดินด้วยท้องเดี๋ยวเราจะไปกินข้าวกันไปกินที่ไหนดีวันนี้ ให้ลูกเลือกเพื่อนๆทุกคน
ไปกินที่
กินข้าวเสร็จเราก็จะไปร้านไฟไทเกอร์
สยาม
วันนี้มาเต็มเลยเสื้อลายวอริเออร์ กิฟติดผม เอ้ยมาเป็นวัยรุ่นสยามตอนอายุ56เพื่อนทุกคน ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ go go Ray-Ban อ้าวเปลี่ยนแล้ว <laughs> ไปกินร้านอะไรดี รองเท้าอุ้ย New Balance New Balance อ๋อวันนี้มา New Balance ทั้งครอบครัวนี่ว่าเพื่อนๆทุกคน เนาะเผื่อจะสปอนเซอร์เข้าบูม ของบูมรุ่น New Balance เพื่อนๆ New Balance 530ถุงเท้าชุกกี้พิก้า ของไอ้บูม วันนี้ให้ลูกเลือกร้านอาหารมาดูกันว่าเขาจะพาแม่ไปกินร้านอะไร ปึ๊บ กินร้านไหนนะลูก ว้าว เดี๋ยวจะ เปลี่ยนเป็นยางรัดผมดีกว่าจะได้กินข้าวถนัด ปึ๊บกิ๊บติดผมพี่กา เรียกว่ามาทั้งสองคอลเลกชัน <laughs> Pepper Lunch อ่ะเด็กๆดูเมนู ส่วนข้ามีแอบเล็งก๋วยเตี๋ยวเรือ แต่ถ้ากินสเต็กก็กิน ปึ๊บ อดอ่านหรือยังทำไมน่าจะว้าว ทุกคนสรุปแล้วเราจะไปกิน ชานมเราเลยต้องกินอาหารมื้อเที่ยงแบบเบาๆก๋วยเตี๋ยวดูดีสยามค่ะเพื่อนๆทุกคน เมนูวันนี้เส้นเล็ก อุ๊ยอุ๊ยเอ้ยน่ารักนะบูมของแม่เส้นเล็กค่ะเพื่อนทุกคน มาย้อนวัยตอนเป็นวัยรุ่นบ้างดีกว่าก๋วยเตี๋ยวเรือ มาดูกันว่าแซ่บแค่ไหนแบบไม่ต้องปรุง น้ำลายไหลรอละ โอ้ยอร่อยเหาะแบบไม่ต้องปรุง ปกติไม่กินเผ็ดอยู่แล้วเพื่อน กำลังจะเหาะ มาเป็นวัยรุ่นสยามมาโปรเจกต์วันเกิดพี่ก้าครับเพื่อน เขามีอีเวนต์ค่ะเพื่อนๆทุกคน แต่ลูกแม่ไม่หยุดดูเลยไปแนบแล้ว <laughs> โอ้ย อ่ะ ออฟติดผมแล้ว มาเป็นวัยรุ่นสยาม ปึ๊บปึ๊บอุ๊ยเขามีรุ่นอะไรลดน้ำตาล ดัดมิว go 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 ไป หัดถือกล้องเองอ่ะเพื่อนๆทุกคนนะ ยังเปิดช่องใหม่อยู่ยังไม่มีเงินจ้างช่างภาพยังต้องหัดถ่ายเองมาแล้วถึงละร้านไฟไทเกอร์ อ่ะ ว้ายมาถึงก็เพลงพี่ก้าเลยมาถ่าย อย่าเพิ่งเดโบมโอ้ แล้วถ่ายเมนูหน้าร้านก่อนว้าย นี่มาแล้วอุ๊ย พี่ลูกน้ำอยู่ข้างในอุ๊ยอุ๊ยส้ม พี่ก้าอุ๊ยลืมต้องมาถ่ายรูปกระจก ว้ายช็อตสำคัญมันอยู่ตรงนี้ ไว้สวยจังเลย นะ โอ้ตกมาปีนี้แก่เยอะเหมือนกันนะ ว้ายหล่อจัง ใกล้วันเกิดละ ว้ายน่ารักจังเลยอ่ะรูปนี้ เพื่อนๆเดี๋ยวตรงนี้ อ้าวเราต้องนั่งโต๊ะไหนเนี่ย ไอโกจ้า อุ้ยจีมินลูกแม่หัวทิ่ม บุมข้างในมีโต๊ะไหม ถ้าไม่มีจริงๆเขาบอกนั่งนี่ก็ได้ รีวิวโอเคโอเคโชคดีโชคดี เมนูมันม่วงค่ะ เดี๋ยวแม่ต้องไปนั่ง กับส้ม อ๋อเหรอมา ขายของอยู่ไว้มี giveaway จากเพื่อนๆอามี่ค่ะขอบคุณค่ะ แม่ไม่มีอะไรมาเลยลูก <laughs> โอเค โอ้ย ลืมเดี๋ยวต้องโพสคลิป TikTok หน่อย ยังไม่ได้โพสคลิป TikTok คุณเชอรี่กินมันม่วงเร็ว เดี๋ยวขอรีวิว น้ำลายไหลแล้วเพื่อนๆทุกคน
มาครบก่อน
ฮะของ
กะรอของมาครบก่อนค่อยถ่าย
เหรอของมาครบก่อน stop ไปก่อนก็ได้ทั้งนั้น stop ไปก่อนก็ได้ เพื่อนๆอันนี้เมนูมันม่วง เพื่อนๆหลังๆกินไปกินมารู้สึกมันอร่อย
แต่เขาทำชิ้นใหญ่อะ
อร่อย
เนี่ยเนื้อมันม่วงเนี่ย
เนื้อมันม่วง ฟังไปพร้อมกับเพลงพี่ก้า อันนี้ชานมไข่มุกค่ะเผื่อเพื่อนไปอันเนี้ยขายดีที่สุด signature ร้านไฟแท็กเกอร์ อันนี้หวานปกติใช่ไหม
หวานน้อย
วะทำไม
แม่ไม่ได้คนอยู่หรอ ต้องสั่งหวานน้อยเพราะว่ามันหวานมากๆอยู่แล้ว
อร่อย ไปเอาคัพสลิปก่อน อยู่นู่น
นี่ไงครับสลีป
เขามีให้เลือก3ลาย
มันมีให้เลือกสามลายเอามาสองลายอ่ะ
แต่ว่าลายนี้แม่มีแล้วไง ลายนี้ปีที่แล้ว
ใช่ไหมบูมเห็นเขาพูดว่าเป็นลายปีที่แล้วอันไหนลายปีที่แล้ว
เดี๋ยวไปเปลี่ยน อันนี้ลายปีที่แล้วไปเปลี่ยน อันนี้เรามีแล้ว อันนี้ลายปีใหม่ อ๋อพี่ลูกน้ำมาเอาบัตรจริงด้วย ต่อไปเราก็จะไปดู จอ LED ที่มาบนคลองต่อ หวานเจี๊ยบเลย เก็บ สต็อปลูกสยามครับเพื่อนต่อไปเราจะไปที่จอ LED ที่มาบุญคลองไปดูกันว่าถ้าไปถึงแล้วเจอเป๊ะก็แสดงว่าโอ้โห เราเป็นอาร์มี่ที่แท้ถูก go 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 นี่ เพื่อนๆจำได้ป่ะร้านนี้ร้านที่พี่กาเคยมานั่งกิน ถือนะ อุ้ยลืมเปิดไมค์ <laughs> โอเค นี่เพื่อนๆทุกคนว้ายสวย อันนี้ถ่ายเอง มันสวยดีนะ มีชมพูค่ะเพื่อนดงน้องหมี <laughs> ดงตุ๊กตา ว้าว สวยงาม โกโก้ไปสยามดิสค่ะเพื่อนๆทุกคน จ้าเอ๋ ไม่มีเหรอโปรเจกต์มัน
ไปดูมาแล้วไม่มี
ไม่มีเหรอ
ไม่มีแต่ไม่หมายถึงที่ล้อแบบ
อ๋อไม่มีปะถ้างั้นเราก็ไป LED ไปถ่ายกรุงเทพมหานครเราปะ
แม่อยากพิสูจน์ด้วยตัวเองก็
ไม่ถ้าเจ้าว่าไม่มีก็คือไม่มี
ข้าจะไปดูเสาไฟ ดูเครื่องวัดความชื้นเป็นห้องข้าแหละของข้าตัวเล็กมาก
เขาเอาม่อนชี้ๆมาติดแล้วเหรอ
ก่อนได้เลยค่ะ
ขอไปดู แล้วแวะมาหาbangtanก่อน bangtanไม่มีเพื่อนๆมีแต่ม่อนชี้ๆละ แวะมาหาหนุ่มๆบางทันของแม่ BT21 เพื่อนๆนี่คือ RJ ข้างหลังจะเขียนอย่างนี้เพื่อนๆทุกคน อุ้ยที่นี่มี RJ ด้วยนะเพื่อนๆทุกคน ช็อปไลน์เฟนเรามาลุ้นกันว่ามีรุ่นฮูดไหมคะ นี่คืออะไรอ่ะว้ายมีแต่รุ่นนี้คุกกี้อ่ะทาทาไม่มีเหรอลูก เรามีหมดแล้วเพื่อนๆทุกคน โอ้ หมดจ้อยไม่มีเหลือเลยจ้ะ เพื่อนๆทุกคน มีแต่ประมาณนะมีแต่กิฟติดผมค่ะเพื่อนๆทุกคน อุ้ยทาทาไม่มี โอ้ ปะโกโก้ปะไปโปรเจกต์วันเกิดพี่ก้าแล้วค่ะ อุ๊ยลืมเราจะไปดูว่า โปรเจกต์วันเกิดพี่กาที่จอย LED ที่มาบุญครองมีไหมเพื่อนแต่ก่อนอื่นบูมจะไปเป็นนักแสดงให้แม่หน่อยไหมป้ายบางกอกที่แม่ชื่นชอบ เวลานี้แสงกำลังสวยนะเพื่อนๆทุกคนนะ กับกล้องบูมไป go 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 เวลาเราไปเที่ยวต่างประเทศเราจะชอบนี่คือ signature Thailand กทมกรุงเทพบางกอกนี่อย่างที่สวยแม่ว่าบูมแม่มาทางนี้ละเดี๋ยวบูมให้กันถ่ายบูมอยู่นี่ หอศิลปะ วัฒนธรรมแห่งกรุงเทพมหานครบางกอกอาร์ตรถไฟฟ้ามหานคร โอเคแม่จะไปดูว่ามีโปรเจกต์วันเกิดพี่ก้าไหม น่าจะมีนะมีคนนั่งรอละ นะ อุ้ยนี่ Happy Birthday ว้าว อุ้ย Happy Birthday น่าจะมาใกล้ๆกันนี่แหละ ไว้บูแม่จะไปเตรียมยืนรอ นะ ว้าวว้าวเดินไปเดินไปถ้าเจอพี่กานี่ก็ ปึ๊บ ถ่ายให้แม่หน่อย มีโอกาสสูงแล้วที่จะเจอพี่กาเขานะ ฮะ เหรอ แม่รอพี่กาก่อน เรารอหมอฤทธิ์ดูหมอฤทธิ์ไปพลางๆกัน อันนี้มันซูมได้ไหมอะลูก ระหว่างรอพี่กาเก็บภาพกรุงเทพมหานครยามเย็นมาฝาก เพื่อนๆตึกที่อยู่ข้างหน้านู้นเพื่อนๆเขาบอกตึกมหานคร อันนี้คือสยามสเคปนะเพื่อน สวยเนาะ ดูเมืองหลวงรถติด นี่ถือว่าติดน้อยเนาะ
1 hour later.
มาแล้ว ที่เสียดายนะถ้าเป็นกางเกงก็จะดีค่ะสั้น
ไม่ใช่กางเกงเหรอ
นี่เป็นคนชอบ
เนี่ยกางเกงกันยา เนี่ยกางเกง
ซื้อถุงเท้าดีไหม เท่าไหร่
อยากใส่ชุดอยากได้ชุดแดง ตัวเท่าไหร่
การซื้อชุดแดงจะสำเร็จหรือไม่
อันนี้รุ่นใหม่ เออเนาะใส่แว่นตาละ กิ๊บติดผมก็ไม่มีทาทามันต้นของมีนิดเดียว รุ่นเนี้ยอยากได้โคยา